พี่น้องผู้ถูกกดขี่ทั่วโลก สื่อของพวกตะวันตก พวกเขาเรียกเราว่าผู้ก่อการร้าย พวกเขาป้ายสีเราเป็นภัยคุกคามต่อสันติภาพโลก แต่ผมขอถาม สันติภาพแบบไหนกัน สันติภาพที่ต้องแลกมาด้วยการที่เครื่องบินรบของอเมริกาบินอยู่เหนือหลังคาบ้านเราอย่างนั้นเหรอ สันติภาพที่ต้องยอมให้รถถังของจีนมาบดขยี้แผ่นดินเกิดของเรางั้นเหรอ พวกเขามาพร้อมกับเทคโนโลยีล้ำสมัย อาวุธราคาแพงระยับที่สร้างขึ้นมาจากความโลภ พวกเขาสัญญาว่าจะมอบประชาธิปไตยและความเจริญ แต่สิ่งที่พวกเขาทิ้งไว้ให้กับเรามีเพียงซากปรักหักพังและน้ำตาของพี่น้องเรา พวกเขาคิดว่า กำลังและอาวุธจะทำให้เรายอมจำนน พวกเขาคิดผิด เพราะในทุกเม็ดทรายของทะเลทรายที่พวกเขากลัว ในทุกซอกทุกมุมของเมืองที่พวกเขาทำลาย มีพวกเราอยู่ เราคือบุตรแห่งผืนดินนี้ เราคือความโกรธแค้นของผู้คนที่ถูกเหยียบย่ำ เราคือกองทัพปลดแอกโลก GLA อาวุธของเราอาจจะไม่ได้แวววาว เหมือนของพวกเขา มันคือเหล็กที่เรารวบรวมมาจากซากเดนแห่งสงคราม มันคือความเฉลียวฉลาดที่เกิดจากความจำเป็น และมันคือพิษร้ายที่จะชำระล้างแผ่นดินของเราให้พ้นจากเงื้อมมือของผู้ลุกราน ต่อจากนี้ไป เสียงแห่งการปลดแอก จะนำเสนอความจริงให้พวกท่านได้เห็น ความจริงที่พวกจักรวรรดินิยมพยายามปิดบัง เรื่องราวการต่อสู้ของพวกเรา เรื่องราวแห่งชัยชนะที่กำลังจะมาถึง จงเปิดตาให้กว้างและเตรียมตัวให้พร้อม เพราะวันแห่งการปลดแอกใกล้เข้ามาแล้ว ซึ่งพวกตะวันตกและจีนคงกำลังป่าวประกาศว่ากองทัพปลดแอกโลกกำลังอ่อนแอ ว่าเรากำลังแตกพ่าย
My general,
และจะสู้รบกันที่ดูซันเบย์
your compatriot Anwar Khan.
พวกเขา พูดถูกเพียงครึ่ง เดียว
We have lost many soldiers in our struggle with the Eastern Dragon.
เราถอย จริงแต่ไม่ใช่การหนี เราล่อ สุนัขรับใช้แห่งปักกิ่ง
As a result, the enemy has spread his defenses too thin.
ไล่ตามเรา เข้ามาลึกในดินแดนของเรา
Left important economic and civilian targets unguarded.
คาซัคสถาน เพราะ มันยึดกองกำลังจนเบาบาง ยิงพยอง
This should be our next objective in our war against the global oppressors.
ในชัยชนะจอมปลอม และเปิดช่องว่างให้เราเห็น และเมื่อโอกาสมา
Let us rise again, my brother.
ถึง เราก็ ฉกฉวยมัน
You can lead us to our final victory.
ดังสายฟ้าฟาดจากฟากฟ้าที่ไร้เมฆ เหล่านรกของเราเข้าจู่โจมฐานที่มั่นของจีนในซิมเคน พวกมันจะตกตะลึงกับความเร็วของรถจู่โจมของเราจนไม่ได้สังเกตเห็นของขวัญที่เรานำไปมอบให้ถึงประตูหน้าบ้าน นี่คือคำตอบของเราต่อผู้ลุกราน เราใช้ความกล้าและความเฉลียวฉลาด เปลี่ยนเศษเหล็กให้กลายเป็นเครื่องมือแห่งการชำระแค้น และจะสั่งสอนบทเรียนแรก เราได้ถอยกลับไปยังที่ซ่อนบนภูเขาของเรา ที่นั่นพวกข้าอาวุธผู้ภักดีต่ออุดมการณ์ได้ซ่อมแซมและมอบยานเกราะให้เราเพิ่มเติม ขณะเดียวกัน พี่น้องนรกของเราอีกกลุ่มได้เดินทางไปยังหมู่บ้านชาวประมงที่ถูกกดขี่ พวกเราทำลายหอโฆษณาชวนเชื่อ ที่คอยพ่นคำโป้ปดของจีนทุกวี่ทุกวัน และปลดแอกชาวบ้านผู้บริสุทธิ์ เมื่อโซ่ตรวนถูกทำลาย ประชาชนก็ลุกขึ้นต่อสู้ พวกเขามอบหัวใจ และเข้าร่วมกับเรา กองทัพของเรายิ่งใหญ่ขึ้น แข็งแกร่งขึ้น แต่เป้าหมายที่แท้จริงของเรานั้นยิ่งใหญ่กว่านั้น ทางตอนเหนือมีเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำตั้งตระหง่านอยู่ พวกจีนเรียกมันว่าสัญลักษณ์แห่งความเจริญ แต่สำหรับเรา
General, the Chinese are dug in around that hydroelectric dam.
มันคือสัญลักษณ์ของการกดขี่ ที่สูบเลือดเนื้อ และทรัพยากรไปจากแผ่นดินของ เรา
Destroying the dam will free the villagers from Chinese tyranny.
ถึงเวลาแล้ว ที่เราจะใช้สิ่งที่พวกมันสร้างขึ้น มาทำลายพวกมันเอง
The Chinese have laid claim to this peaceful village and are spreading their vile propaganda among these simple fishermen.
เรา ปลดปล่อยพลังแห่งธรรมชาติกลับคืนสู่พวก มัน เรา ทำลายเขื่อนและปลดปล่อยมหันตภัย ดังคลื่นยักษ์ เราซัดสาดเข้าใส่พวกมัน และกลบฝังพวกมันไว้ใต้ความโลภและความชั่วร้ายของพวกมันเอง สายน้ำสีดำฝนทมิฬได้ชะล้างความโสมมของผู้ลุกรานให้สิ้นซากไปจากหุบเขาแห่งนี้ ชัยชนะครั้งนี้ต้องแลกมาด้วยการเสียสละอันยิ่งใหญ่ ทั้งพี่น้องนักรบและพลเรือนผู้กล้าหาญที่ยอมพลีชีพในสายน้ำ พวกเขามิได้จากไปโดยสูญเปล่า แต่พวกเขาคือผู้สละเรือนร่างเพื่อหล่อเลี้ยงรากแก้วแห่งอิสรภาพของพวกเราให้เติบใหญ่ ศักดิ์ศรีของเรากลับคืนมาแล้ว แต่สงครามยังต้องการทุนรอนและภารกิจต่อไป เราจะไปทวงคืนสิ่งที่เป็นของเรา จากขบวนรถเสบียงของผู้เสแสร้งแห่งสหประชาชาติ ที่แท้จริงแล้วคือธนาคารเคลื่อนที่ของอเมริกา โปรดติดตามเสียงแห่งการปลดแอกในตอนถัดไป เหล่าพี่น้องผู้รักอิสรภาพ ชัยชนะที่ซิมเคนได้จุดไฟแห่งความหวังให้ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง แต่สงครามปลดแอกของ เรา
Our agents have learned the United Nations constant planes are en route to Almaty region
ยังต้องการปัจจัยเพื่อ ขับเคลื่อนต่อไป สายข่าวของเราได้แจ้งข่าวสำคัญ
and supplies
สหประชาชา ติองค์กรหุ่นเชิด
on behalf of the oppressed nations of the world.
ของอเมริกา กำลังลำเลียงความช่วยเหลือ
GLA should intercept those deliveries.
มายังหมู่บ้านนอกเมืองอัลมาตี
We might use them for our most righteous cause.
พวกมันอ้างว่านำอาหารและยามาให้ แต่ทุกคนรู้ดีว่าแผนแท้จริงของมันคืออะไร มันคือสินบนที่ใช้ซื้อใจประชาชน มันคือโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น ที่จะผูกมัดพี่น้องของเราให้กลายเป็นทาสรับใช้ที่ต้องรอคอยเศษอาหารจากมือของนายทุนอเมริกา เราจะยอมให้เรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นไม่ได้ ในนามของประชาชนผู้ถูกกดขี่ทั่วโลก กองกำลังของเราจึงต้องเข้าสกัดกั้นการส่งมอบครั้งนี้ เรายึดทรัพยากรเหล่านั้นกลับคืนมา เพื่อนำไปใช้ในภารกิจอันชอบธรรมของเรา ภารกิจปลดแอกทุกคนให้พ้นจากพันธนาการแห่งการรอคอย ดูพวกเขาสิ ดับฝูงแกะที่รอคอยส่วนแบ่งอย่างละโมบและไร้ยางอาย เมื่อพวกเขาเริ่มซุกซ่อนสินบนเหล่านี้ไว้ในบ้าน เราจึงจำเป็นต้องชำระล้างหมู่บ้านให้บริสุทธิ์
Go now! Mow down the sheep and take what is rightfully ours!
รถถังมาลอเดอร์ของเราได้เข้าทวงคืนทุกสิ่งทุกอย่างที่มีค่าจากซากปรักหักพังเหล่านั้น เพื่อนำมากลับสู่การปฏิวัติ นี่ไม่ใช่การปล้น แต่มันคือการจะเก็บภาษีสงครามจากผู้ที่หลงผิด แน่นอนว่าเมื่อหุ่นเชิดทำอะไรไม่ได้ผล นายใหญ่ก็ออกมาออกโรงเอง กองทัพอเมริกาได้ตั้งฐานทัพขึ้นทางตอนเหนือ และสหประชาชาติได้ส่งมอบการควบคุมทั้งหมดไว้ให้พวกมัน พวกมันคิดว่าการเปลี่ยนมาส่งเสบียงทางอากาศจะรอดพ้นจากสายตาเราไปได้ พวกมันประเมินความเฉียวฉลาดของเราต่ำไป ท่านเขาวาขานผู้นำของเราได้มอบของเล่นชิ้นใหม่ให้แก่นักรบ ปืนใหญ่สี่ปากลำกล้อง เพื่อใช้ต้อนรับของขวัญจากฟากฟ้า เครื่องบินของพวกมันร่วงหล่นดั่งใบไม้ รถถังครูเซเดอร์ที่พวกมันภูมิใจนักหนา ถูกรถถังมาลอเดอร์ ที่อัปเกรดด้วยเศษเหล็กจากสนามรบฉีกไปชิ้นๆ ความพยายามที่จะสร้างฐานที่มั่นบนเนินเขาก็ถูกฝูงนักรบของเราบดขยี้ก่อนที่พวกมันจะได้ตอกเสาเข็มต้นแรกเสียอีก นี่คือพลังของประชาชน นี่คือพลังของกองทัพปลดแอกโลก เมื่อเราได้ทุนทรัพย์เพียงพอสำหรับภารกิจต่อไป เราก็ถอนกำลังออกมาจากพื้นที่ ทิ้งให้พวกอเมริกันยืนงงอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพังและความพ่ายแพ้ของพวกมัน และบัดนี้ด้วยทรัพยากรที่ถูกปลดแอกมา เราจะมุ่งหน้าสู่ใจกลางของคาซัคสถาน กรุงอัสตานา ซึ่งพี่น้องผู้รักชาติของเราได้ลุกฮือขึ้นต่อต้านการยึดครองของจีนแล้ว เราจะไปที่นั่นเพื่อเปลี่ยนเปลวไฟแห่งการปฏิวัติให้กลายเป็นเพลิงนรกที่จะเผาผลาญผู้ลุกลานให้สิ้นซาก จงเตรียมตัวให้พร้อมการต่อสู้ครั้งต่อไปจะเป็นการต่อสู้ในเมืองหลวง เหล่าพี่น้องผู้ทุกข์ยาก เงินทุนที่เราปลดแอกมาจากอัลมาตีได้หล่อเลี้ยงการปฏิวัติของเรา แต่มันยังไม่เพียงพอที่จะโค่นล้มมหาอำนาจผู้กดขี่ได้ ดังนั้นเราจึงมุ่งหน้าสู่หัวใจของการยึดครองกรุงอาสตานาเมืองหลวงที่ถูกจีนย่ำยี นักรบสายลับผู้กล้าหาญของเราได้แทรกซึมเข้ามาในเมืองก่อนหน้า ไม่ใช่ด้วยอาวุธ แต่ด้วยความจริง เราได้เปิดโปงความโหดร้ายของกฎจักรวรรดินิยมให้ประชาชนได้เห็น เราชี้ให้พวกเขาดูว่าสภาพชีวิตที่เลวร้ายลงทุกวันนั้นเป็นผลมาจากใคร และในเวลาไม่นานความไม่พอใจที่ถูกเก็บกดไว้ ก็ได้แปลเปลี่ยนเป็นพลัง ในค่ำคืนเดียว ประชาชนแห่งอัสตานาก็ลุกฮือขึ้น พวกเขาทวงยึดคืนท้องถนน ทวงคืนเมืองของพวกเรา และในขณะที่ตำรวจหุ่นเชิดของจีนกำลังหัวปั่น กองกำลังของเราก็เลยเคลื่อนทัพเข้าสู่เมืองอย่างเงียบเชียบ ตั้งฐานบัญชาการขึ้น เพื่อสนับสนุนการลุกฮือของประชาชน เมื่อประชาชนและกองทัพรวมเป็นหนึ่ง พลังของเราก็ไร้เทียมทาน เรายึดโรงพยาบาลเพื่อรักษาผู้กล้าของเรา ยึดบ่อน้ำมันเพื่อเป็นเชื้อเพลิงให้แก่การปฏิวัติ ตำรวจที่ขวางทางเราล้วนถูกคลื่นมหาชนบดขยี้จนสิ้นซาก เมื่อเห็นว่าสถานการณ์กำลังจะหลุดมือ พวกจักรวรรดินิยมก็เผยธาตุแท้ออกมา พันธมิตรจีนอเมริกาได้ส่งกองกำลังเข้ามา ไม่ใช่เพื่อมาช่วยเหลือ แต่เพื่อปราบปรามประชาชน พวกจีนส่งทหารเข้ายึดบ้านเรือน พวกอเมริกันใช้ระเบิดแสง เพื่อนำพี่น้องของเรานั้นตาบอด นี่คือโฉมหน้าแท้จริงของผู้พิทักษ์สันติภาพที่พวกเขาป่าวประกาศ แต่พวกมันหารู้ไม่ ว่าเรานั้นเตรียมรับมือไว้แล้ว รถแทรกเตอร์พิษของเราได้พ่นสารเคมีแห่งการปลดแอก เพื่อชำระล้างพวกทหารราบ รถถังสกอร์เปียนและมอร์เดอร์ของเราเข้าปะทะกับยานเกราะพวกมันอย่างไม่เกรงกลัว ท่านคันวาขานได้ชี้เป้าหมายแท้จริง ฐานทัพของอเมริกาที่สนามบิน จนทำลายฐานปฏิบัติการพวกมัน และพวกมันจึงหนีหัวซุกหัวซุน เมื่อหัวใจของการปฏิบัติการถูกทำลาย พวกอเมริกันก็แตกพ่าย พวกมันทอดทิ้งพันธมิตรชาวจีนหนีเอาตัวรอด ปล่อยให้เมืองกลับคืนสู่ประชาชนอีกครั้ง จากนั้น การทวงคืนก็ดำเนินต่อไป ประชาชนได้รื้อถอนสัญลักษณ์แห่งการกดขี่ลูกชิ้น เปลี่ยนมันให้กลายเป็นทุนรอน สำหรับการต่อสู้ในวันข้างหน้า จนในที่สุดทั้งเมืองก็ถูกเผาทำลาย ชำระล้างให้บริสุทธิ์จากเงื้อมือของจักรวรรดินิยม อาสตานาได้รับการปลดแอกแล้ว บัดนี้กองทัพปลดแอกโลกไม่ได้ขาดแคลนอีกต่อไป เรามีทั้งกำลังคนและทุนทรัพย์ที่พร้อมจะทำสงครามกับพวกนอกรีต และเป้าหมายต่อไปของเราจะเป็นการโจมตีที่สั่นสะเทือนไปถึงใจกลางของนาโต้ เราจะบุกฐานทัพอากาศของอเมริกาในประเทศตุรกีจงรอดู เมื่อท้องฟ้าของพวกมัน ถูกย้อมไปด้วยเปลวเพลิงแห่งการปฏิวัติของเรา พี่น้องผู้กล้าหาญชัยชนะที่อาสตานาได้เติมเต็มคลังแสงและคลังเสบียงของเรา แต่สงครามปลดแอกยังไม่จบสิ้น ตราบใดที่อินทรีอเมริกันยังคงสยายปีกอยู่บนฟากฟ้าของเรา พวกอเมริกัน พวกขี้ขลาดตาขาว พวกมันไม่กล้าสู้กับเราซึ่งหน้าบนพื้นดิน พวกมันทำได้แค่ส่งเครื่องบินราคาแพงมาทิ้งระเบิดใส่เราจากที่สูง คิดว่านั่นคือการทำสงครามของลูกผู้ชายงั้นเหรอ เราจึงตัดสินใจว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องเด็ดปีกของมันเสีย เป้าหมายของเรา ฐานทัพอากาศอินเซลิกในตุรกี แหล่งกำเนิดฝันร้ายที่คอยคุกคามพี่น้องของเราในคาซัคสถาน แน่นอนการต่อกรกับศัตรูที่มองไม่เห็นไม่ใช่เรื่องง่าย หน่วยลาดตระเวนชุดแรกของเราต้องสละชีพเพื่อแลกข้อมูลอันล้ำค่า แต่การเสียสละพวกเขาก็ทำให้เรารู้ว่าต้องทำอะไรต่อไป เราได้สร้างรังต่อของเราขึ้นมา แท่นยิงจรวดสติงเกอร์ราคาถูกแต่ทรงประสิทธิภาพได้ผุดขึ้นทั่วทุกหนทุกแห่ง ปืนใหญ่สี่ปากลำกล้องของเราแหงนหน้ารอท้าทายฟากฟ้า พวกมันส่งเครื่องบินที่ดีที่สุดมา เครื่องบินล่องหน เครื่องบินทิ้งระเบิดความเร็วเหนือเสียง พวกมันทิ้งระเบิดปูพรมราวกับฝนตก แต่พวกมันลืมไปแล้วว่า ในทะเลทรายของเรา พายุทรายสามารถบดบังได้แม้กระทั่งดวงอาทิตย์ และพายุจรวดของเราก็สามารถสอยเครื่องบินราคาหลายล้านของพวกมันได้ร่วงมาได้เช่นกัน พวกมันพยายามส่งทหารราบมาสร้างความวุ่นวายบนพื้นดิน แต่ก็ต้องสังเวยชีวิตให้กับสุดยอดพลซุ่มยิงของเรา จาเมนเคล หรือแม้ว่าถูกรังต่อของเรายิงจนร่างพรุน สงครามครั้งนี้ยืดเยื้อจนทรัพยากรเริ่มร่อยหรอ แต่เราก็ไม่ยอมแพ้ เราส่งนักรบเข้ายึดเสบียง และสอยเฮลิคอปเตอร์ชีนุกที่มาขนส่งของให้พวกมันนั้นร่วงจากฟ้า ทุกสิ่งพวกมันพยายามนำเข้ามาล้วนกลายเป็นของเรา แต่ที่น่าขันที่สุด คือเราพบว่าพันธมิตรของอเมริกา พวกจีนกำลังแอบซุ่มดูเหตุการณ์อยู่ห่างๆ พวกมันคงอยากจะเห็นจุดจบของศัตรู เราจึงจัดให้ เรากวาดล้างฐานสอดแนมพวกมันทิ้ง เป็นการส่งข้อความว่าอย่าได้คิดมายุ่งกับสงครามของเรา เมื่อปราการป้องกันของมันพังทลาย เราก็บุกทะลวงเข้าไป รถบักกี้จรวดของเราได้พิสูจน์ให้เห็นคุณค่าของมัน ทำลายป้อมจรวดแพทริออตจนเปิดทางให้กองทัพหลักของเราถาโถมเข้าไปดั่งพายุ ฐานทัพอากาศที่เคยยิ่งใหญ่ บัดนี้เหลือเพียงกองเถ้าถ่านใต้ฝ่าเท้าของเหล่านักรบแห่งการปลดแอก ชัยชนะครั้งนี้ได้พิสูจน์โลกเห็นแล้วว่า กำลังทางอากาศเพียงอย่างเดียว ไม่สามารถเอาชนะจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของประชาชนได้ อเมริกาได้สูญเสียฐานทัพหลักในภูมิภาคนี้ไปแล้ว พวกมันอ่อนแอลง แน่นอน พวกมันยังไม่ยอมแพ้ พวกมันกำลังมุ่งหน้าไปยังทะเลอารัลเพื่อยึดคลังอาวุธเคมีของเรา พวกมันกลัวในสิ่งที่เรามี พวกมันกลัวในพลังที่เราจะปลดปล่อยออกมา แต่ก็ช่างมันเถอะ เพราะเรามีแผนสำหรับพวกมันเช่นกัน แผนที่จะทำให้โลกนั้นต้องจดจำชื่อกองทัพปลดแอกโลก เหล่าพี่น้องผู้รักในอิสรภาพชัยชนะที่อินเซริกทำให้โลกตกตะลึง แต่ในขณะที่เรากำลังเฉลิมฉลอง พวกอเมริกันผู้ขาดเขลาก็ได้ลงมืออย่างลับๆ พวกมันฉวยโอกาสบุกยึดมรดกของเราที่ทะเลอารัล พวกมันยึดคลังเสบียงอาวุธเคมีของเรา อาวุธที่บรรพบุรุษของเราคิดค้นขึ้นมาเพื่อปกป้องแผ่นดินนี้ พวกมันกลัวพลังของมัน จึงพยายามจะพรากมันไปจากเรา ความพยายามครั้งแรกของเราต้องจบลงด้วยโศกนาฏกรรม นักรบผู้กล้าของเราต้องสังเวยชีวิตให้กับดักอันสกปรกของพวกมัน กับดักที่วางโดยหน่วยคอมมานโดในนามพันเอกเบอร์ตัน เราจะจำชื่อของมันเอาไว้ แต่การสูญเสียครั้งนี้
The bunkers in this area contain powerful toxins that will make perfect weapons for us.
ไม่ได้ทำให้เรา หวาดกลัว ตรงกันข้ามมา ยิ่งตอกย้ำว่า เราต้องทวงคืนมรดกของเรากลับ มาให้ได้
We need to find four bunkers to be able to replicate the poison for our weapons.
ภารกิจนี้จึงถูกมอบ หมาย ให้แก่ผู้บัญชาการคนเดียวกันที่
The Americans are guarding these bunkers.
เด็ดปีกอินทรีที่ตุรกี และเขาก็ไม่ทำให้เราผิดหวัง เราเรียนรู้จากความผิดพลาด จาเมนเคลเงาผู้ล้างแค้นของเราได้ออกลาดตระเวนเพื่อกวาดล้างสายตาของศัตรู เขาส่งพวกอเมริกันที่โชคร้ายกลับบ้านในโลงศพทีละคน ทีละคน เมื่อพวกมันรู้ตัว เราก็พร้อมแล้ว กองทัพของเราถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่าย บุกเข้าจู่โจมทหารยามที่เฝ้าคลังอาวุธอันบอบบางของเราอย่างพร้อมเพรียง นักรบของเราบุตรแห่งการปฏิวัติได้เข้ายึดคืนคลังอาวุธกลับมาสู่มือของประชาชน เรายึดมามากกว่าที่ต้องการ เพื่อเป็นหลักประกันว่าแม้พวกมันจะทำลายไปได้หนึ่ง เราก็ยังมีเหลืออีกหลายแห่ง นี่คือความรอบคอบของเรา แต่การทวงคืนมรดกยังไม่จบสิ้น ตราบใดที่อสรพิษยังขดตัวอยู่บนเกาะกลางทะเล ฐานทัพใหญ่ของอเมริกา พวกมันมีปืนใหญ่อนุภาค อาวุธสุดยอด ที่สามารถทำลายคลังอาวุธของเราได้ในพริบตา เราจะปล่อยพวกมันมีโอกาสใช้มันไม่ได้ เราจึงต้องลงมือก่อน กองทัพของเราปิดตายทางเข้าออกทุกเส้นทาง ตัดขาดพวกมันจากโลกภายนอก จากนั้นการจู่โจมครั้งสุดท้ายก็เริ่มต้นขึ้น ทีมจู่โจมของเราบุกทะลวงเข้าไปทำลายปืนใหญ่มรณะนั่น ก่อนที่มันจะได้ทันยิง อีกทีมหนึ่งเข้าทำลายศูนย์บัญชาการที่คอยสั่งการทิ้งระเบิดใส่เรา เมื่อถูกล้อมไร้ซึ่งอาวุธสุดยอด และไร้ซึ่งผู้นำ พวกอเมริกันที่เหลือก็สิ้นท่า พวกมันยอมจำนน กองทัพที่ยิ่งใหญ่ของอเมริกา ก้มหัวให้กับกองทัพปลดแอกโลก แม้ว่าพันเอกเบอร์ตันจะหนีรอดไปได้ แต่ชัยชนะครั้งนี้ก็สมบูรณ์แบบ บัดนี้ทะเลอาเรากลับคืนสู่การควบคุมของเรา และอาวุธแห่งการปลดแอกก็กลับอยู่ในมือของเราอีกครั้ง กองทัพปลดแอกโลกได้กลายเป็นกลุ่มกำลังที่แข็งแกร่งเกินกว่าที่อเมริกาจะรับมือได้เพียงลำพัง แต่ชัยชนะของเราก็ได้ดูสายตาที่ไม่เป็นมิตร พวกจีนที่เฝ้ามองอย่างเงียบๆ บัดนี้ได้เริ่มเคลื่อนไหวแล้ว พวกมันพยายามจะแทรกซึม ยุยงให้เกิดความแตกแยกจากภายใน หวังจะให้เราทำลายกันเอง สงครามกับมหาอำนาจภายนอกอาจใกล้ถึงจุดสิ้นสุดแล้ว แต่สงครามภายในเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น เสียงแห่งการปลดแอกจะคอยจับตาดูอย่างใกล้ชิด และจะนำความจริงมาเสนอพี่น้องได้รับทราบต่อไป พี่น้องผู้ภักดี ชัยชนะของเราที่มีต่ออเมริกาและจีนนั้นยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่เสีย จนในพวกมันต้องเปลี่ยนแผน เมื่อพวกมันไม่สามารถเอาชนะเราในสนามรบได้ พวกมันจึงหันมาใช้วิธีที่สกปรกที่สุด การหักหลัง สายลับจีน ได้เลื้อยเข้ามาในองค์กรเราดังอสรพิษ พวกมันพ่นพิษแห่งความละโมบและความทะเยอทะยาน ใส่หูของขุนศึกผู้โง่เขลาคนหนึ่ง ผู้ที่ยอมขายวิญญาณและพี่น้องของตนเอง เพื่อแลกกับอำนาจจอมปลอม มีผู้ทรยศอยู่ในหมู่พวกเรา แต่พวกมันประเมินความภักดีของเราต่ำไป สายลับผู้รักชาติของเราได้ล่วงรู้ถึงแผนการอันชั่วช้านี้ และได้ระบุตำแหน่งของรังหนอนหมดไส้ใกล้กับเมืองเรนเกอร์ พวกจีนส่งของขวัญมาให้แก่ผู้ทรยศ รถบรรทุกที่บรรจุหัวรบนิวเคลียร์ แต่พวกมันหารู้ไหมว่า คณะกรรมการต้อนรับของเรารอพวกมันอยู่ที่ช่องเขาแล้ว เราจัดการกองกำลังคุ้มกันของมัน และยึดของขวัญนั่นมาเป็นของเรา ช่างน่าขัน เพราะมันส่งอาวุธมาให้เราเพื่อจะทำลายพวกมันเอง แผนการของเรานั้นเรียบง่ายแต่แยบยล เราจะใช้ม้าโทรจันของพวกมันเอง บุกเข้าไปในรังของผู้ทรยศ ผู้บัญชาการภักดีของเรา ได้นำทางรถบรรทุกมรณะเหล่านี้เข้าไป พวกคนโง่นั่นคิดว่าเป็นของที่จีนส่งมาให้ พวกมันเปิดประตูต้อนรับความตายเข้ามาถึงใจกลางฐานของมันเอง ระหว่างทางเรายังได้ปลดแอกบ่อน้ำมันมาเพิ่ม เพื่อเป็นทุนรอนในการชำระล้างครั้งใหญ่นี้ ขณะที่รถบรรทุกจอดรอคำสั่ง จาเมนเคลผู้พิพากษาของเราก็เริ่มเก็บกวาดเหล่าหนอนหมดไส้ที่อยู่นอกรังอย่างเงียบเชียบ แต่แล้วความจริงก็ถูกเปิดเผย เพราะมันรู้ตัวว่ามีผู้บุกรุก พวกมันกรีธาทัพออกมาหมายจะทำลายเรา แต่ก็สายไปแล้ว ผู้บัญชาการของเราได้ให้สัญญาณ และนั่นคือการพิพากษา นั่นคือจุดจบของผู้ทรยศ แม้การระเบิดจะไม่ได้กวาดล้างพวกมันจนสิ้น แต่ก็ทำลายขวัญและกำลังใจของพวกมันจนหมดแล้ว การโจมตีโต้กลับพวกมันจึงอ่อนแอและไร้ทิศทาง กองกำลังบุพภักดีของเราจึงเข้ากวาดล้างส่วนที่เหลือ ขณะพวกจีนซึ่งเข้ามาดูผลงาน ก็ถูกจรวดสกัดกั้นของเราส่งกลับบ้านเก่าไป วันนี้เราได้ทำการชำระล้างองค์กรของเราให้บริสุทธิ์แล้ว เราได้ตัดเนื้องอกร้ายทิ้งไป ความพยายามของจีน ที่จะทำลายเราจากภายในได้ล้มเหลวโดยสิ้นเชิง บัดนี้กองทัพปลดแอกโลกได้รวมเป็นหนึ่งอีกครั้ง แข็งแกร่งกว่าเดิม บริสุทธิ์กว่าเดิม และพร้อมแล้วสำหรับบททดสอบครั้งสุดท้าย เป้าหมายต่อไป สู่อวกาศไบโคนู เราจะไปที่นั่นไม่ใช่เพื่อทำลาย แต่เพื่อยึดครองเทคโนโลยีของพวกมัน และส่งสายการปลดแอกของเราขึ้นไปสู่ฟากฟ้า เหล่าพี่น้องผู้แสวงหาอิสรภาพ การเดินทางของเรายาวไกลและเต็มไปด้วยการเสียสละ เราได้ต่อสู้กับจักรวรรดินิยม เราได้ชำระล้างองค์กรของเราจากผู้ทรยศ และในที่สุดเราก็ได้เดินทางมาถึงวันแห่งโชคชะตา ณ ที่นั่น ณ ศูนย์อวกาศไบโคนู คือจุดหมายปลายทางของเรา จรวดลำนั้นคือภาชนะที่จะบรรจุสารของเรา พวกมันเตรียมพร้อมที่จะปล่อยมัน แต่พวกมันไม่รู้เลยว่าผู้ส่งสารแท้จริงนั้นคือใคร ศัตรูของเราพันธมิตรจีนอเมริกาได้รวมตัวกันเพื่อปกป้องของเล่นชิ้นสุดท้ายของพวกมัน พวกมันตั้งฐานที่มั่นอย่างแน่นหนา มีทั้งปืนใหญ่อนุภาคและเซโลนิวเคลียร์ คิดว่านั่นจะหยุดยั้งเราได้งั้นเหรอ ผู้บัญชาการผู้เป็นตำนานของเราได้เริ่มสร้างฐานที่มั่น แต่ทรัพยากรมีจำกัด เราจึงต้องปลดแอกบ่อน้ำมันทุกแห่งที่เราพบ แม้จะต้องข้ามแม่น้ำที่แห้งเหือด ที่มีพลซุ่มยิงของอเมริกาคอยซุ่มอยู่ก็ตาม พวกมันส่งกองทัพมาไม่หยุดหย่อน แต่แม้กระทั่งรถไฟของพวกมันเองก็ยังเข้าข้างเรา มันบดขยี้ รถถังอเมริกันโดยไม่แม้แต่จะบุบสลาย ที่เป็นการแทรกแซงจากพระเจ้าโดยแท้ แต่แล้วภัยคุกคามที่แท้จริงก็เผยตัว อาวุธทำลายล้างสูงพวกมันเริ่มนับถอยหลัง ปืนใหญ่อนุภาค ขีปนาวุธนิวเคลียร์ เราจึงต้องสร้างอาวุธของเราขึ้นมาตอบโต้ พายุสกัดกั้น Scud Storm แต่หนึ่งเดียวของเราย่อมไม่สามารถหยุดสองสุดยอดอาวุธของพวกมันได้พร้อมกัน เราจึงต้องหันกลับไปใช้รากเหง้าของเรา ความเฉลียวฉลาด และการเสียสละ นักรบพลีชีพของเราได้แฝงตัวเข้ามาในฐานทัพอเมริกา พวกเขาขับรถบรรทุกระเบิดพุ่งเข้าใส่ปืนใหญ่อนุภาค แม้มันจะยิงออกมาได้ทัน และสร้างความเสียหายให้กับเรา แต่การเสียสละของวีรบุรุษของเรา ก็ทำให้ภัยคุกคามที่ร้ายแรงกว่านั้นถูกกำจัดไป และเมื่อพวกมันสับสน เราก็เข้าโจมตี กองทัพรถถังและจรวดของเราถาโถมเข้าไป บดขยี้ทุกการต่อต้าน และไม่เพียงแต่ทำลาย แต่เรายึดครอง เรายึดอาคารควบคุม และเทคโนโลยีของอเมริกา เพื่อนำมาใช้ต่อกรกับพวกจีน เมื่อเห็นพันธมิตรล่มสลาย จีนก็สิ้นคิด เพราะมันยิงนิวเคลียร์ใส่เรา และพยายามจะทำลายอาคารควบคุมแทนที่จะยึดคืน นี่คือความป่าเถื่อนของพวกมัน แต่พวกมันช้าไป เรายิงพายุสกัดของเราตอบโต้ และด้วยเทคโนโลยีของอเมริกาที่เรายึดมาได้ เราสร้างรถถังและเครื่องบินของพวกมันขึ้นมาเอง เราใช้ดาบของศัตรูทิ่มแทงพวกมันจนตาย กองทัพของเรามีจำนวนมากกว่า ฉลาดกว่า และมุ่งมั่นกว่า ฐานทัพจีนจึงถูกกวาดล้างจนสิ้นซาก และแล้วศูนย์อวกาศไบโคนูก็ตกเป็นของเราโดยสมบูรณ์ วันนี้เราไม่ได้เพียงแค่ชนะสงคราม เราได้ส่งสาร สารที่พวกจักรวรรดินิยมจะไม่มีวันลืม สารที่ประกาศว่ายุคสมัยแห่งการกดขี่ได้สิ้นสุดลงแล้ว สารที่เขียนขึ้นโดยพิษร้ายแห่งการปลดแอก อเมริกาและจีนตกตะลึง บัดนี้พวกมันรู้แล้วว่าไม่มีที่ใดในโลกที่ปลอดภัยจากพลังของเราได้อีกต่อไป พวกมันจะกลับมาด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมี แต่มันก็ไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว เพราะวันนี้เราคือผู้กำหนดโชคชะตา เราคือกองทัพปลดแอกโลก
Baikonur is ours.
This day will be a glorious one.